สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับรายการวิถีธรรมวิถีไทยนะครับในวันหยุดประจำสัปดาห์แบบนี้ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาดิจิทัล10ครับท่านผู้ชมครับผมเชื่อว่าสังคมทุกวันนี้เราอยากจะอยู่กันด้วยความสงบสุขสิ่งที่ทำให้เกิดความสงบสุขนั่นก็คือในเรื่องของจิตใจทำอย่างไรล่ะครับที่เราจะให้จิตใจเราสงบสุขอยู่ตลอดเวลา สิ่งที่เราตอบเลยครั้งแรกนั่นก็คือในเรื่องของธรรมะใช่ไหมครับในเรื่องของการเรียนรู้คัมภีร์เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่จะทำให้เราเกิดการเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นคัมภีร์ของศาสนาใดก็ตาม ช่วงนี้เราจะมาเรียนรู้พร้อมๆกันนะครับในช่วงของวิถีอัลกุรอานครับ
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله. والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا.
وآتوهم مما لله الذي آتاكم ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا ومن يكرههن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم. صدق الله العظيم.
วิถีชีวิตของชุมชนแต่ละพื้นที่อาจจะมีความเหมือนหรือแตกต่างกันไปนะครับ ก็อยู่ที่บริบทของแต่ละพื้นที่นั้น แต่พี่น้องมุสลิมนั้นไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตาม ในเรื่องของการศึกษาเรียนรู้ ถือว่ามีความสำคัญนะครับ ในช่วงวิถีมุสลิมไทย ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปร่วมสัมผัสกับบรรยากาศที่จังหวัดสงขลาครับ ที่นั่นมีมัสยิดยะบารอมา เราจะไปเรียนรู้พร้อมๆกันในช่วงนี้ครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ก็วันนี้เรามาที่ชุมชนตำบลหัวเขานะครับ ก็จะมีอยู่ 8 หมู่บ้าน 11 ชุมชนนะครับ ก็จะมีพี่น้องชุมชนมุสลิมเนี่ยอยู่ในพื้นที่เนี่ยประมาณ 65% 35% เนี่ยเป็นพี่น้องไทยพุทธ และจีนที่อยู่ร่วมกันตรงนี้เราอยู่ร่วมกันเป็นพหุวัฒนธรรมนะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นเมืองเก่าสงขลายุคแรกเกิดขึ้นอยู่ที่ฝั่งหัวเขาแดงซึ่งเรามีโบราณสถานต่างๆไม่ว่าจะเป็นป้อมเมืองศาลาหลบเสือที่มีอยู่ในพื้นที่หัวเขาเรามีแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ เมืองเก่าไม่ว่าจะเป็นป่าชายเลนนะครับ ที่มีอยู่ให้ทุกคนได้เรียนรู้ พื้นที่ที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับที่ถ่ายรายการอยู่เนี่ยคือจะเป็นเขาโรงเรียนนะครับซึ่งเรามีบรรยากาศวิวที่สวยงามมาก ที่อยู่บนตรงนี้มีมัสยิด200 ปีนะครับมัสยิดยะบาลุลมะหรือถือว่าเป็นมัสยิดบ้านเกิดของท่านจุฬาราชมนตรีอาศิษย์พิทักษ์คุมพลที่ท่านก็อยู่ตรงนี้นะครับเป็นโต๊ะคอเตฟ โต๊ะบิลานตรงนี้มาก่อนที่จะท่านจะเป็นกรรมการมัสยิดประจำมัสยิดกลางประจำจังหวัดสงขลานะครับแล้วก็ดำรงตำแหน่งท่านจุฬาราชมนตรีมัสยิดอย่างนี้นะครับเราเรียกว่าณปัจจุบันนี้จะเรียกว่ามัสยิด200 ปีนะครับความเก่าแก่ที่คงเหลือให้ทุกคนได้เรียนรู้คือจะเป็นหลังคาด้านนี้ครับจะมีทรงโบราณของเขาอยู่แต่ว่ากระเบื้องเนี่ย เราก็เปลี่ยนใหม่หมดแล้วนะครับเพราะการเวลาการชำรุดอะไรเนี่ยต้องเปลี่ยนแล้วก็มีนาซะด้านหน้า นะครับซึ่งเป็นความเก่าแก่บางคน เล่าว่าภาพวาดภาพเขียนเป็นลายอัลเลาะห์ นะครับนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเป็นช่างฝีมือที่มาจากอินโดนีเซียที่อพยพมาอยู่ในฝั่งหัวเขาในอดีตที่ผ่านมานะครับ วิถีชุมชนประมงชายฝั่ง ของพี่น้องมุสลิมตรงนี้นะครับส่วนใหญ่นะครับพี่น้องมุสลิมเนี่ย ประมาณ 75% ประกอบอาชีพประมง รองลงมาจะเป็นค้าขายและก็รับจ้างทั่วไปนะครับอาชีพหลักๆนี่ที่ทำประมงเนี่ยครับรายได้เนี่ยจะสร้างเลี้ยงชุมชน เลี้ยงครอบครัว เสร็จแล้วพี่น้องก็จะมีเวลามาร่วมละหมาดที่มัสยิดมีการเรียนรู้ช่วงเดือนรอมฎอนนะครับทุกคนก็จะมาทำอิบาดัตร่วมกันที่มัสยิดการเดินทางเนี่ยท่านจะมาจาก ท่าแพขนานยนต์ คือเลี้ยวซ้ายเข้ามาฝั่งหัวเขาแดงท่านก็จะเจอชุมชนมุสลิมชุมชนแรกคือบ้านหัวเขาแดงนะครับท่านก็เดินทางขี่มาเรื่อยๆก็จะเจอ บ่อเก๋งถือว่าเป็นสถานที่เก็บภาษีอากรของสมัยโบราณนะครับที่อยู่ตรงนั้นเมื่อก่อนเนี่ยกลุ่มนักเดินทางไม่ว่าจะเป็นของที่เดินทางมาจากประเทศจีนเนี่ยนะครับจะนำเรือสำเภาเนี่ยเล่นผ่านจากปากอ่าวไทยเพื่อจะไปเก็บรังนกที่เกาะสี่เกาะห้า ก็จะเข้ามาทำการเสียภาษีอากรผ่านเส้นทางตรงนี้นะครับ ป้อมบริเวณตรงนี้นะครับจะมีอยู่2ป้อม ตรงนี้อยู่พื้นที่ตำบลหัวเขาที่ตรงข้ามนี้ที่อยู่ทางฝั่งบ่อยางนี่มีอีกป้อมหนึ่งซึ่งเป็นป้อมสังเกตการการเดินทางของเรือสำเภาในอดีตต้องมาแวะจ่ายภาษีอากรเสร็จแล้วก็ต้องมาแวะ ดักน้ำที่บ่อเก๋งตรงนี้ไปด้วยนะครับ แล้วก็เมื่อก่อนเนี่ยถ้าดูว่าสภาพพื้นที่ตรงนี้ จะเป็นอาคารที่สมบูรณ์มากที่เรียกว่าอาคารเก๋งหรือว่าปัจจุบันจะใช้กับเรือประมงพาณิชย์ก็เรียกว่าเก๋งที่อยู่เป็นที่พักที่อะไรนะครับก็คือความหมายของคำว่าบ่อเก๋งเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็มาเจอป่าชายเลน นะครับก็เป็นแหล่งเรียนรู้ของนักเรียนนักศึกษาทุกกลุ่มที่ต้องการมาเรียนรู้เราก็อย่ามีส่วนร่วมดูแลรักษาทะเลสาบสงขลาคือร่วมกันดูแลทรัพยากร พันธุ์กุ้งหอยปูปลาเนี่ยจะไม่ให้หมดไปจากทะเลสาบสงขลานะครับโดยการที่มีกลุ่มนักเรียนนักศึกษาเนี่ยมาปลูกป่าชายเลนมีมาปล่อยลูกปูนะครับนี่คือกิจการเรียนรู้กิจกรรมเรียนรู้ให้กับกลุ่มนักเรียนนักศึกษาที่เข้ามาในพื้นที่ของตำบลหัวเขานะครับ เด็กมุสลิมหรือว่าพี่น้องมุสลิมเราเข้ามาเยอะๆเนี่ยเราก็เลือกละหมาด ตามมัสยิดอย่างต่างๆได้นะครับแล้วก็ ในพื้นที่ตำบลหัวเขาเองเนี่ยก็มีวัดถึง6วัดแต่เส้นทางที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเจอ4วัด1กำแพงเดียวกัน นั่นคือ ศาสนาพุทธเขาก็มีความเจริญรุ่งเรืองอีกยุคหนึ่งนะครับในช่วงประวัติศาสตร์ที่ผ่านมานะครับแต่ที่หลักๆชุมชนส่วนใหญ่เนี่ยในพื้นที่ตำบลหัวเขาเนี่ยก็จะนับถือศาสนาอิสลามนะครับแล้วก็เราอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องของเรานะครับไม่ว่าเป็นพี่น้องไทยพุทธมุสลิมที่อยู่ในประเทศไทยสามารถเข้ามาเรียนรู้นะครับประวัติศาสตร์ของเมืองสงขลาและมาเรียนรู้ วิถีชุมชนทรัพยากรของทะเลสาบสงขลาเราสามารถเข้ามาเรียนรู้ตรงนี้ได้นะครับเรียนเชิญนะครับ
ท่านผู้ชมครับเรากลับมาพบกับช่วงวิถีสนทนานะครับในรายการวิถีธรรมวิถีไทยซึ่งช่วงนี้นะครับจะเป็นช่วงแนะนำองค์กรเป็นช่วงที่เราจะรับรู้ในเรื่องราวต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นความรู้ที่หลากหลายนะครับท่านผู้ชมครับทุกวันนี้เราอยู่ร่วมกันในสังคมคำถามคือว่า เราอยากจะอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขใช่ไหมครับ แต่ก็มีส่วนหนึ่งของสังคมนะครับที่มีความรู้สึกว่าตัวเองนั้นนะครับจะต้องดีกว่าคนอื่นนะครับอาจจะมีการดูถูกดูแคลนตำหนิติเตียนนะครับจนทำให้สังคมนั้นเกิดความไม่สงบสุขหรือมีความรู้สึกว่าฉันไม่ชอบคนนี้เลย นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับเราจะทำอย่างไรนะครับให้ลดน้อยไปในสังคมและเราจะมีวิธีการแก้ไขอย่างไรนั่นเองวันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงประเด็นที่สำคัญในสังคมนั้นก็คือในเรื่องของการบูลลี่นั่นเองเป็นอย่างไรครับตรงนี้นะเดี๋ยวท่านผู้ชมจะมารับรู้กับผมไปพร้อมๆกันนะครับรวมถึงวิธีการและแนวทางที่เราจะต้องทำอย่างไรให้เกิดสิ่งเหล่านี้น้อยลงนะครับวันนี้เราได้รับเกียรติจากนะครับท่านพันตำรวจเอกหญิงศิริกุลศรีสง่าซึ่งท่านดำรงตำแหน่งเป็นโฆษกโรงพยาบาลตำรวจตอนนี้อยู่ในระบบออนไลน์กับผมแล้วนะครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีค่ะ พันตำรวจเอกหญิงศิริกุลสง่าค่ะแจงก็ได้นะคะ
ครับผมฮะขอบคุณนะครับที่ได้วันนี้นะครับมีโอกาสได้มาพูดคุยกันอย่างที่ผมนำเสนอไปเมื่อสักครู่ไม่รู้ว่าตรงประเด็นหรือเปล่านะครับการบูลลี่เนี่ยอยากให้ปูพื้นก่อนว่ามันคืออะไรซึ่งในสังคมทุกวันนี้เนี่ยเราจะเห็นกันอย่างต่อเนื่องนะครับและโดยภาพรวมเป็นอย่างไรบ้างครับรวมถึงทางด้านโซเชียลด้วยจะถือว่าเป็นการบูลลี่ด้วยหรือเปล่าครับ
ค่ะก็ ในฐานะที่เดือนนี้เองก็เป็นเดือนรณรงค์ยุติความรุนแรงนะคะบูลลี่เนี่ยก็คือ เป็นการกลั่นแกล้งนะคะเป็นการทำร้ายไม่ว่าจะเป็นทางร่างกายแล้วก็จิตใจซึ่งจะทำให้ผู้ถูกบูลลี่เนี่ยมีปัญหาในการอยู่ในสังคมอย่างไม่มีความสุขบางครั้งถึงอาจจะ ถึงขั้นที่ทำร้ายตัวเองก็มีเพราะฉะนั้นจึงมองว่าการบูลลี่เนี่ยเป็นปัญหา สำคัญของสังคมเลยค่ะที่พวกเราทุกคนไม่ใช่หน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งต้องมา แก้ไขนะคะแล้วก็ในเรื่องของทำร้ายร่างกายก็เช่นอาจจะมีในเรื่องของการ ทำร้ายร่างกายด้วยอาวุธหรือทำร้ายจิตใจก็ด้วยคำพูดที่เป็นคำพูดที่ดูถูกเหยียดหยามนะคะซึ่งจะทำให้คนที่รับฟังเนี่ยมีปัญหาอย่างที่บอกก็คือทั้งเรื่องสุขภาพจิตแล้วก็ความเป็นอยู่ในสังคมค่ะ
ครับผมเพราะฉะนั้นเราเข้าใจได้นะครับตอนนี้โซเชียลมีเดียเนี่ยเยอะแยะมากมายการทำร้ายร่างกายก็คือจะต้องตัวต่อตัวนะครับหมายถึงเผชิญหน้ากันแต่ในการใช้คำพูดอาจจะพูดกันตรงๆแต่เดี๋ยวนี้ครับ มันกลายเป็นว่าอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่จะสื่อได้ถึงกันหมดพูดถึงทางด้านโซเชียลไม่ว่าจะเป็นการคอมเมนต์ก็ดีหรือการพูด ผ่านทางโซเชียลก็ตามเนี่ยอันนี้จัดถือว่า เป็นการบูลลี่ส่วนหนึ่งด้วยไหมครับแล้วก็จะมีผลอย่างไรครับในส่วนนี้
คือจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าการบูลลี่เนี่ยเหตุการณ์นินทาว่าใส่ร้ายมันมีมาตั้งแต่สมัยโบราณโบราณแล้วล่ะค่ะเพียงแต่
อืม
เจนมองว่าเมื่อก่อนมันไม่ได้มีโซเชียลที่ทำให้ทุกเพศทุกวัยเข้าถึงได้มากขนาดนี้อย่างสมมติว่าตัวเจนเองอาจจะไม่ได้แบบมีคนติดตามเยอะแต่พอโพสต์อะไรลงไปใน Facebook หรือในแพลตฟอร์มหรือในอะไรที่เป็นส่วนตัวของเราก็มียิ่งถ้าเปิดสาธารณะแล้วอะค่ะทุกคนมองเห็นหมดหลีกเลี่ยงไม่ได้คือคำวิพากษ์วิจารณ์
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมองว่าเรื่องการบูลลี่เนี่ยมันมีมาตั้งแต่สมัยโบราณโบราณแล้วแต่ว่าแต่ละสมัยก็มีการปรับตัวแตกต่างกันไป นะคะแต่ว่าณปัจจุบันมันมีข้อมูลข่าวสารที่เราเข้าถึงได้ง่ายมันก็เลยจะกระจายไปเร็วเพราะฉะนั้นเวลาที่เราอยู่ในโซเชียลเนี่ยมันมีทั้งสองมุมทั้งข้อดีและก็ข้อเสียเพราะฉะนั้นจึงมีหลายหน่วยงานที่เข้ามาเตือนว่าเราควรจะใช้โซเชียลอย่างมีสติคำว่าสติเนี่ยแหละค่ะใช้ได้ทั้งคนที่ถูกบูลลี่และคนที่ชอบบูลลี่
อืม อืม ฮะแน่นอนละครับมันแน่นอนทุกอย่างเนี่ยมันต้องมีองค์ประกอบของมันซึ่งทำให้เกิดสิ่งเหล่านั้นพูดถึงบูลลี่การบูลลี่กันเนี่ย มันมีองค์ประกอบอะไรที่สำคัญที่มันทำให้เกิดสิ่งเหล่านี้ครับ
ถ้าตัวเราถูกบูลลี่นะคะหรือว่าถูกใส่ร้ายถูก กลั่นแกล้งอะไรต่างๆเราจะทำตัวยังไงอันที่บอกไปแล้วก็คือในเรื่องของสติถ้ามันเป็นเรื่องจริงในสิ่งที่เขาพูดแล้วเขาเอาเราไปพูด
อืม
อันแรกต้องยอมรับความจริง ในสิ่งที่เราทำนะคะแล้วก็พยายามที่จะไม่ สื่อหรือไม่เข้าไปรับรู้ในเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้ก็คือแบบอาจจะปิดการติดต่อในทางสื่อออนไลน์ไปเลย
อืม อืม
นะคะแล้วก็หากำลังใจจากคนข้างๆไม่มีใครที่เกิดขึ้นมาแล้วไม่เคยทำความผิด นะคะแต่ถ้าเราทำผิดแล้วเราก็ต้องยอมรับในสิ่งที่เราทำแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามอันดับสองก็คือตัวที่สองถ้าสิ่งที่เขาพูดสิ่งที่เขาวิจารณ์เรา
อืม
พูดถึงเราไปในทางเสียหาย ถ้าไม่ใช่เรื่องจริง บางครั้ง
อืม
แจงใช้3ข้อ
ครับ
อึด คำว่าอึดคืออดทน
อดทนนะ
ถ้าเราเลือกที่จะมาอยู่ในสังคมโดยเฉพาะสถานะปัจจุบันโดยเฉพาะในตำแหน่งหน้าที่การงานที่เราอาจจะมีแสงที่คนเข้าถึงเราได้คำว่าอดทนสติแล้วก็อดทนสำคัญมากค่ะนึกหากำลังใจจากคนข้างๆ จากเพื่อนจาก พี่น้องจากครอบครัวทำอะไรสิ่งที่มันเป็นประโยชน์กับตัวเองนะคะแล้วก็พยายามพัฒนาตัวเองถามว่าเจนพูดเป็นแบบนี้มันยาก
อืม
จริงๆมันยาก ต้องบอกว่าสิ่งที่เจนห่วงเด็กเยาวชนทุกเพศทุกวัยเลยนะคะตั้งแต่เด็กจนแบบต้องบอกว่าผู้สูงวัยก็ถูกบูลลี่ได้
อืม ครับ
กรณีที่มี ปลอมเป็นเพจอวตารที่ไม่มีตัวตนเลย
อืม
แล้วก็เข้ามาเอามาแหละว่าเดี๋ยวก็ว่าเดี๋ยวก็ว่าแล้วก็ใช้เหมือนคำตอบซ้ำๆซ้ำๆโพสต์ไปในแต่ละที่เวลาเราโพสต์อะไรก็จะใช้คำตอบเดิมนะคะก็เรียกว่าอวตารก็จะตอบไปอย่างเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่ามันรำคาญ แต่อย่างที่บอกอึดมาสู้นะคะทีนี้ในขณะที่เราถูกบูลลี่มันจะมี3สถานะคนบูลลี่ คนถูกบูลลี่และคนที่อยู่ในเหตุการณ์นี้
อืมครับ
ยกตัวอย่างในเรื่องของสิ่งที่แจงโดนบูลลี่มีเพจอวตารเข้ามาต่อว่าต่างๆนานาผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์หรือเพื่อนของเราหรือคนที่เป็นเพื่อนของเราใน Facebook ถ้าอ่านเขาก็ต้องมีสติ
อืม
อ่านแล้วก็ต้องคิดวิเคราะห์ว่าใครก็ไม่รู้ว่าค่ะที่เข้ามาด่าเราโจมตีเรา
อืม
ทำไม เราถึงไปสนใจกับคนที่ไม่มีตัวตนในขณะที่เราควรจะสนใจคนรอบข้างที่หวังดีกับเราหรือเปล่า
เพราะฉะนั้นตรงนี้เองฮะท่านผู้ชมฮะคุณแจงเนี่ยอาจจะทำได้นะแต่ความรู้สึกนะครับว่าโอเคอึดฮึดสู้ใครว่าเรามาถ้ามันเป็นสิ่งที่ไม่ใช่นะครับเราก็อดทนเอาไว้เพราะในสังคมความคิดของคนหลากหลายนะครับหากำลังใจอันนี้สำคัญนะท่านผู้ชมครับคนรอบข้างคนที่เข้าใจเราคนในครอบครัวเราก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่สำคัญแล้วก็พัฒนาตนเอง นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณแจงได้พูดถึงเนี่ยนะครับก็เป็นแนวทางแต่คราวนี้ ผมได้ยินประโยคนึงที่คุณแจงพูดว่าบางทีในกลุ่มคนที่ถูกบูลลี่เป็นเยาวชน คือบางทีกลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยเขาเป็นกลุ่มคนที่อาจจะ เรียกว่าแนวคิดในการที่เขาจะปรับทัศนะแบบที่คุณแจงพูดเนี่ยมันอาจจะยังไม่มี หรือบางคนอาจจะเกิดความผิดหวังอะไรจากการดูถูกของเพื่อนหรือการบูลลี่ของเพื่อนอาจจะถึงขนาดฆ่าตัวตายเลยมีไหมครับในสังคม
มีค่ะอย่างที่บอกโรงพยาบาลตำรวจนะคะนอกจากจะมีศูนย์พึ่งได้ที่ดูแลเด็กเยาวชนสตรีที่ถูกกระทำความรุนแรงแล้วนะคะเรามีเพจ
อืม
Facebook นะคะแล้วก็มีสายด่วนสุขภาพจิต
อืม
โดยข้อมูลทุกอย่างที่ใครที่โทรเข้ามาก็เป็นความลับก็คือเพจ Because You Care แล้วก็เพจ Depressed We Care ซึ่งดูแลโดยตรงกับผู้ที่ถูกกระทำความรุนแรงและมีปัญหาเรื่องสุขภาพจิตจะอยากบอกนี้ค่ะ
อืม
เด็กๆบางคนเนี่ย เขามีปัญหาเนี่ยปัญหาในเรื่องของความรุนแรงเป็นปัญหาเรื่องสุขภาพจิตเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนแต่ละคนเจอปัญหามาที่แตกต่างกันบางครั้งก็อาจจะไม่อยากพูดกับคุณพ่อคุณแม่ไม่อยากพูดกับคุณครูไม่อยากพูดกับเพื่อนที่โรงเรียน
อืม
เขาอยากจะหาใครสักคนที่แค่รับฟังความรู้สึกของเขาสิ่งที่แจนเป็นห่วงก็คือตอนนี้ต้องบอกว่าเพจต่างๆในโซเชียลมันเยอะแยะมากมายเหลือเกินที่บอกว่ารักษาปัญหาเด็กๆคนไหนที่เข้าไปเจอเพจที่ดีที่ทำเพื่อสังคมจริงๆแล้วก็ไม่ได้หวังผลประโยชน์อะไรในทางเรื่องของเงิน
ครับ
ค่า หมายถึงว่าอาจจะมีค่าตอบแทนการให้คำปรึกษา
อือฮึ
นะคะตรงนี้ก็เป็นความโชคดีแต่ก็ยังมีเพจที่อย่างที่บอกค่ะตอนนี้มันมีหลายสื่อที่เข้ามา ทุกช่องทางนะคะที่ น้องเขาได้รับผลกระทบตรงนี้แหละพอเขาไปปรึกษาเพจเผื่อเขาไปเจอเพจที่แบบว่า มันเป็นเพจที่ปลอมมาหรืออะไรมาแล้วก็หลอกไปอีกซ้ำเนี่ยมันเป็นการซ้ำเติมน้องอะค่ะเพราะฉะนั้นอยากให้น้องๆอ่ะ
อืม ครับ
อาจมีสติแล้วก็อาจจะต้องแบบ รอบรู้นิดนึงว่าเพจไหนที่น้องควรจะเข้าไปปรึกษา
อืม
นะคะแต่ถ้าน้องไม่มีหนทางจริงๆนะคะ โรงพยาบาลตำรวจเรามี2เพจซึ่งดูแลตลอด 24 ชั่วโมงแล้วก็ไม่คิดค่าใช้จ่ายเพจนี้ดูแลโดย ทีมแพทย์ทีมพยาบาลนักจิตวิทยานักสังคมสงเคราะห์นะคะของโรงพยาบาลตำรวจแล้วก็มีตำรวจเป็นที่ปรึกษา
อืม
เพราะฉะนั้นเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่อยากจะให้น้องๆรู้จักค่ะได้เข้ามาสอบถามเพราะบางครั้งเนี่ยการได้ฟังจากหัวใจ ฟังจากบุคลากรทางการแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพจิต อาจจะทำน้องรู้สึกดีขึ้นก็ได้ค่ะส่วนจะมีปัญหาอะไรต่อไปเนี่ยเราทีมงานก็จะมีการส่งต่อไปยังหน่วยที่เกี่ยวข้องถึงแม้น้องจะอยู่จังหวัดไหนเราก็แนะนำน้องได้ค่ะแต่ถ้าน้องอยู่ในกรุงเทพปริมณฑลจะมาที่โรงพยาบาลเพจเราก็จะมีช่องทางพิเศษให้น้องเข้ามาพบกับจิตแพทย์ได้เลยค่ะ
อืมครับเพราะฉะนั้นเท่าที่ผมฟังดูนะฮะคุณแจงครับคือ บางทีอย่างที่ว่าเพจอาจจะช่วยแก้ปัญหาให้น้องๆเยาวชน แต่บางครั้งจะไปเจอเอาเพจที่หลอกลวงอันนี้คือยิ่งเป็นปัญหาใหญ่เลยนะครับเพราะฉะนั้นต้นทางถ้าให้แน่นอนผู้ที่ชมรายการนี้อยู่ในขณะนี้ถ้าหากว่าเกิดปัญหาอย่างที่เรากำลังพูดคุยกันนะครับก็สามารถติดต่อได้ทางเพจของโรงพยาบาลตำรวจนะครับตามที่เราจะปรากฏอยู่เนี่ยนะครับก็สามารถที่จะเป็นอีกหน่วยงานหนึ่งที่จะช่วยกันแก้ไขปัญหาต่างๆซึ่งอาจจะมีหลายช่องทางแต่ว่านี่ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนั่นเอง ในสังคมทุกวันนี้มีความน่าห่วงใย ขนาดไหนอย่างไรครับคุณแจงครับในเรื่องนี้ครับ
แจงรณรงค์เรื่องการบูลลี่มา ตลอด นะคะ ก็หลายปีแล้วแล้วก็ทำงานด้านนี้มาตลอด แจงว่าเรื่องบูลลี่นะคะเป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลยค่ะเพราะว่ามันมีผลกระทบทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจการอยู่ในสังคมเรา ไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงสังคมณปัจจุบันที่มีแต่ เรื่องในเรื่องของการบูลลี่ แต่ว่าในเมื่อเราจะต้องอยู่ในสังคมแบบนี้สิ่งหนึ่งที่จะต้อง นั่นก็คือตัวเองเริ่มจากตัวเราก่อน เรา ต้องไม่ไปบูลลี่คนอื่นด้วยนะคะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าเราถูกบูลลี่แล้วจะทำยังไง อีกอันหนึ่งเริ่มจากตัวเราค่ะ เริ่มจากไม่บูลลี่คนอื่นตระหนักถึงความร้ายแรงที่มันจะตามมาอย่างแจงอยู่ในการทำงานแบบนี้แจงบอกว่าถ้าพี่ถามแจงแจงเจอเยอะค่ะแจงเจอทุกวันโดยเฉพาะเจอกับตัวเองด้วยเพราะฉะนั้นก็คือเริ่มจากตัวเรา แล้วก็ครอบครัว โรงเรียน ที่ทำงาน ทุกสังคมทุกหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนต้องช่วยกันค่ะไม่ใช่เป็นความรับผิดชอบของหน่วยงานใด
ท่านผู้ชมครับนั่นก็คืออีกหนึ่งความห่วงใยนะครับที่มีกับสังคมนะครับเพราะฉะนั้นเป็นทางออกอีกทางหนึ่งที่เราจะร่วมเดินหน้าด้วยกันในสังคมวันนี้ทางรายการต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านโฆษกโรงพยาบาลตำรวจพันตำรวจเอกหญิงศิริกุลศรีสง่าเป็นอย่างสูงนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับในช่วงวิถีสนทนาวันนี้เวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้เราจะกลับมาพบกับท่านผู้ชมใหม่ในครั้งต่อไปครับ เราจะเห็นว่าการบูลลี่ในสังคมนั้นเราไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับไม่ว่าสังคมใดก็ตามแต่ถ้าหากว่าเกิดขึ้นมาแล้วเราควรที่จะต้องป้องกันอย่างไรและถ้าหากว่าท่านต้องการหาที่พึ่งพิงหรือต้องการหาข้อมูลนะครับในการที่จะเป็นเพื่อนในการที่จะให้คำปรึกษาท่านโรงพยาบาลตำรวจก็เป็นอีกหนึ่งนะครับที่จะสามารถให้การปรึกษากับท่านได้ นี่คือทั้งหมดของรายการวิถีธรรมวิถีไทยซึ่งพบกันเป็นประจำวันนี้เวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้แล้วนะครับผมสมานงามขนงและทีมงานของเราทุกคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ ไม่ว่าเรื่องใดก็ตามที่เรารับรู้หรือได้ยินมา คุณจะมีการตรวจสอบให้ชัดเจนว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องจริงและถูกต้องก่อนที่จะพูดออกไป ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า พอเพียงแล้วสำหรับบุคคลหนึ่งจะได้ชื่อว่าเขาเป็นคนโกหก คือเขาพูดทุกสิ่งในสิ่งที่เขาได้ยินมา บันทึกโดยมุสลิม